เดือดแล้วค่ะเพื่อนๆ <coughs> อ่อมไก่ เดี๋ยวต้องรออีกสักหน่อย ไก่ถ้าได้ที่กระดูกเขาจะร่นนะคะ ก็เกือบแล้วค่ะ เดี๋ยวต้องเติมเกลือเม็ดอีกหน่อยค่ะ เดี๋ยวจะไปเก็บผักสักหน่อย จะเอาผักใส่เลยก็ได้ เพราะว่าสว่างแล้ว <laughs> เห็นใบผักแล้ว เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็จะเริ่มให้น้ำต้นไม้แล้วค่ะ นี่ค่ะ ผักฮ้วน อาหารเป็นยา ขมๆ อะ ทองขาว What you do? What do you do? นี่ค่ะ เอาใบแก่ๆ ตัวยาจะได้เข้มข้น <laughs> เดี๋ยวสายๆ จะเอากรรไกรมาตัดยอด เราจะไม่ให้เขาขึ้นสูง เนี่ยแหละ จ้องจะขึ้นต้นมะม่วงแล้วเนี่ย หรือว่าจะให้เขาขึ้นดี เอาไว้ทำชิงช้า ให้หลานเล่น <laughs> มีผักฮ้วน แล้วก็มี เดี๋ยวจะไปเอาพญายออีกค่ะ มันขมดีค่ะ หวานเป็นลมเนาะ เมื่อวานให้ญาติเขาเอา น้องสาวเขาเอาไอ้รวมมิตรมาส่ง <laughs> ร้อนกำมือแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวก่อน โอเคค่ะ พอแล้วค่ะ ผักฮ้วน เดี๋ยวไปเอาพญายอก่อน อ้าว ลืมปิดไฟ เดี๋ยวต้องไปหาถุงใส่ หาถุงใส่พญายอ โอ้ เดี๋ยว ทองขาว สร้อยทองมา มาส่งแม่ มาส่งมามี Come on. โอ้ ผักกาดก็มี เดี๋ยวต้องเด็ดใบผักกาดใส่ด้วย ผักกาดหิน เสียดาย ก็ได้หม้อเลย ไม่ต้อง ทีนี้ก็แค่อุ่นเฉยๆ ไม่ต้องเก็บผักใส่ละ นี่ค่ะ พญายอ พญายอ อ๋อ ต้องรูดออก เดี๋ยวต้องตัดเขามั่ง เขาจะขึ้นสูงไปเอาไม่ได้ <laughs> ไม่อยากตัดเขา เดี๋ยวเขาจะดอกให้ เดี๋ยวเขาก็ออกดอกให้ ถ้าตัดเขา เขาก็จะเริ่มแตกยอดใหม่ ก็จะไม่ดอกสักที เนี่ยค่ะ เขาจะเริ่มดอกแล้วค่ะ โอเคค่ะ ขอวางก่อนนะ พอแล้วค่ะ เห็นเขาออกดอกแล้วก็สงสาร ออกดอกแล้วค่ะ เอาไปไหนแล้วลูก เอาออกมาดอกเดียวกำลังเริ่ม นี่ค่ะ เอาไปไหนละโอ้โห นี่ค่ะ ดอกเขาจะสีส้มค่ะ พญายอ ขอบคุณค่ะท่านพญา สำหรับยา วิเศษ ยาสารพัดโรค นู่นค่ะ สาระกำลังดอก เริ่มดอก ต้นมะละกอของเราออกดอกแล้ว <laughs> โซนนี้รดน้ำเมื่อวาน ให้น้ำเมื่อวาน เดี๋ยววันนี้ก็จะไปตรงโน้นนะคะ ประตูบ้าน ก็เวียนไปเรื่อยๆค่ะ ข้างครัวทางโน้น <laughs> หน้าบ้านหลาน เดี๋ยวก็จะมาเก็บนี่ก่อนค่ะ ใบผักกาดหิน <laughs> ต้องไปเอาเก้าอี้มานั่ง หอมค่ะ หอมอ่อมไก่ อ้าว ทำไมเธอมาแต่เช้า แขก หุง อะไรนะ กองบินต่ำ <laughs> อ้าว จะปิดไฟ ลืม เนี่ย แค่เนี้ยก็ลืม สองก้าวก็ลืมแล้ว <laughs> สวค่ะ เริ่มละ เริ่มปวดขาละ <laughs> กระทกครก ยังไม่ได้เสริมเลย ถ้าแม่อยู่บ้านหนูแดงไม่ค่อยกัด ที่ไปกรุงเทพมา3 วันนะหนูกัด หนูแดงกัด นี่ค่ะใส่แกงอ่อมไก่ ผักกาดหิน โอ้โห ใส่แกง ได้เป็นหม้อก็ไม่ เร็วนะ ได้หลายหม้อแล้วค่ะ วันก่อนก็ใส่ค่ะ วันก่อนก็กับน้ำพริกกับอะไรค่ะ ว้าว ขมๆดี ขมดี เออ ปลาหมอจี่นะ เหลือนะอีกสองตัว อ๋อ พอก่อน เดี๋ยวไว้กับน้ำพริกมั่ง <laughs> โอเค หนึ่ง สอง อึ๊บ อ๋อ จะต้องใส่ข่าตะไคร้ล่ะ ขมิ้นก็ทุบเอาเนาะ แกงอ่อม เกือบลืมเนี่ย ถ้าไม่ออกมาก็ลืมละ สอง ใส่สักสามเงี้ยง ทุบเอา พริกเขาก็ออกดอกแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เริ่มออกดอกแล้ว <coughs> ไปเก็บใบมะกรูดก่อน ป้าลูกไปส่งแม่ ไปเก็บใบมะกรูด จะได้เดินมา เชียงใหม่ติดอันดับ 1 ของโลกค่ะ ฝุ่นละออง หมอกควัน ว้า มาดาม หนูนิลแก่มา แก่ตัวลงก็ตัวเล็กลงเหมือนเรา <laughs> ไอตัวเล็ก พญากาสะค่ะ สารพัดนึก เมตตามหานิยม อยู่ยงคงกระพัน รักษาสารพัดโรค เออ ว่าจะต้มกินเมื่อไหร่ก็ลืม ปวดแข้งปวดขา เดี๋ยวจะลองของซะหน่อย <laughs> โน่นค่ะ ต้นมะกรูดเรา เอา ไม่ใช่ของเรา น้องสาวปลูก เนี่ยค่ะ วันนี้จะมารดน้ำ อ้าว พรุ่งนี้ก่อน นึกว่าน้องกายเอาสายยางไว้ผิดที่ ถูกที่แล้ว พรุ่งนี้เช้าค่อยมาแถวนี้ โอ้โห มะกรูด แตกยอดอ่อน แล้วเราจะเอา ยอดอ่อนหรือใบแก่ หูใบอ่อนเยอะเลยค่ะ แต่เราไม่ได้รดน้ำนะ เพราะว่าสายยางไม่ถึง เอาอ่อนบ้างแล้วกันเนาะ ไม่อยากดึงสงสารเขา มันสะเทือนไปถึงรากนะคะ อุ้ย เอาละค่ะ พอละค่ะ มะละกอ นี่อีกต้นหนึ่งค่ะ มะกรูด โอ้ สวยเลยมะละกอ โชคดีมาก เขาออกตรงนี้ ฮอลแลนด์หรือว่าอะไรคะ แต่ลูกเขายาวๆนะ <laughs> สวยงามค่ะ หว่านเม็ดมะละกอไป เป็นลูกอะ ซื้อมากิน ไม่เห็นเขางอกเลย ยังไม่เห็นเขางอก นี่สงสัยสั่งต้นมาค่ะ นานแล้วมั้ง หลายเดือนแล้ว เป็นปีแล้วมั้ง นั่นอีกต้นหนึ่ง นี่อีกต้นหนึ่ง <laughs> ถ้าพวกนี้ก็เหลือกิน เหลือกินก็ให้ลูกๆ ลูกนกลูกกระรอก โอ้โห โมกเยอะแยะเลยค่ะ โอ้โห เราเกิดมาดอกจริงๆนะเนี่ย โอ้โห มะขามเทศเขาก็ตั้งทรงแล้วค่ะ ตั้งลำแล้วค่ะ <laughs> ตั้งลำ ครับลูก เดี๋ยวพี่สาวจะขึ้นมา 20 มั้ง 20 เมษา มาอยู่อาทิตย์หนึ่ง มาแต่งงานคุณเหลน คุณเหลนแต่งงาน 23 หรืออะไรไม่รู้ ลืม <laughs> นี่ค่ะ ตามหลังเพราะลืม <laughs> ใส่สักเดียว แล้วก็จะใส่ผักตาม อู้ เดือดปุดๆ เลยค่ะ นี่ค่ะ ข่า ตะไคร้ ขมิ้นค่ะ โอ้ น้ำก็เริ่มเหลืองแล้วค่ะ <laughs> เดือดปุดๆ ปิดต่ออีกหน่อย ให้ข่าตะไคร้ออก อึ๊บ ผักก็พร้อมแล้ว โอ้ เดี๋ยวจะเผาไอ้นี่ให้ลูก เผาหนังวัวให้ลูก หนังวัวหนังควาย อาหารเช้าค่ะ วัวนึ่งค่ะ ซื้อมาจากตลาดบ้านทา เมื่อเช้านี้ก็เอาต้มอุ่นเรียบร้อย มีน้ำจิ้มน้ำพริกข่าด้วยค่ะ <laughs> กินข้าวก่อนนะคะ รับประทานอาหารเช้าก่อนนะคะ <laughs> ฉัน <laughs> งัวน้อยนึ่งก็ลำอยู่ แต่น้ำจิ้มบ่ลำเจ้า น้ำจิ้มหวาน <laughs> น้ำจิ้มมันหวาน ฮะ ขว้างไปละ เดี๋ยวนี้จะเอาต้มแซ่บแมลงนี่เจ้า แต่ต้องต้มต่อแหมหน้อย หื้อเปื่อยๆ เดี๋ยววันหลังจะซื้อสักสองสามมัด มัดละ 40 บาท เอามาต้มแซ่บ ผักค่ะ <laughs> ผัก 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 ใส่ได้หรือยังเอ่ย หอมแล้วค่ะ ข่า ตะไคร้ ขมิ้น <laughs> ต่อดีกว่า <laughs> ต่อ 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 อ้าว ผ้าห่มก็เสร็จแล้ว นวดทีก็ซักที เพราะเราก็ ทั้งเราทั้งลูกทั้งหมอนวด ก็ต้องเอามาปูนวด นวดเสร็จก็ซักทุกครั้ง <laughs> ผ้าเราก็ต้องเว้นวัน วันหนึ่งเปลี่ยนไปสองสาม สามชุดค่ะ ชุดนอนชุด ไม่ใช่ชุดนอนชุดเที่ยวชุดเดียวกัน ไว้จะไปตากไหนเนี่ย ชุดนอนชุดเที่ยว เช้ามาเราก็ต้องใส่กางเกงเสื้อหนาว ให้อบอุ่น สายมาก็ถอด เข้าที่นอนก็เปลี่ยนชุดนอนอีก ชุดนอนบางทีก็เปลี่ยน 2 วัน แต่ส่วนมากจะวันเดียว ทำไมรู้ไหมคะ อันนี้พูดเรื่องจริงนะ สมัยก่อนเรายังสาว เราออกกำลังกาย บริหารขา บริหารหน้าท้อง ซิทอัพ อะไรพวกเนี้ยทำหมดอะ แต่ตอนนี้เลิกทำ กล้ามเนื้อก็หย่อนยาน ธรรมดาอยู่แล้ว กล้ามเนื้อหย่อนยาน กระเพาะปัสสาวะก็หย่อน เข้าห้องน้ำไม่ทัน ฉี่ล้นกระเพาะ แล้วอีกอย่างตอนเราไปฉายแสงนะคะ 32 ครั้งค่ะ อะไรอะไรมันก็ไหม้ก็หดไปหมดค่ะ จริงๆ ค่ะ ผู้ช่วยหมอบอก เป็นผู้หญิง มาอธิบายให้เราฟัง แสงนี่เขาแรงค่ะ รักษามะเร็งก็คงรักษาไปหลายโรคอยู่ <laughs> แต่ก็ยากค่ะ ตอนแรกนี่กระดูกหายมั่งละ มันไหม้ไปถึงกระดูกสะโพกเนี่ยค่ะ แล้วก็ไหม้ไปถึงกระดูกสะโพก แล้วก็อะไรนะ หนังเนี่ยค่ะ ไหม้หมดค่ะ หนังลอกไปไม่รู้กี่รอบ ไปไหนก็ไม่อยากไป ไปไหนก็ต้องเอาหมอนไป เขาก็จะว่าเราว่าเป็นคุณนายอะไรนักหนา ตอนนี้ลูกเอาหมอนรองให้ <laughs> ถ้าไปไหนไม่มีหมอนนั่งไม่ได้ค่ะ ทรมานมากค่ะ อ้าว เครื่องต่อไป อึ๊บ เครื่องซักผ้านี่ต้องใช้น้ำร้อนล้างค่ะ ตอนนี้เราไม่ค่อยมีสมาธิหรอก ทำอะไร ไม่ได้นาน ปวดแข้งปวดขา นี่ค่ะ ก้มนี่ก็ยังไม่ค่อยไหวแล้วค่ะนะ ปวดต้นขา <laughs> ขอโทษค่ะเพื่อนๆ <laughs> ขอโทษจริงๆ อะไรลูก ใส่ผักได้แล้วค่ะ เปื่อยแล้วค่ะ ผักฮ้วนพญายอ แล้วก็อะไรนะ ใบมะกรูด นี่ค่ะ ได้หลายถุงอยู่ค่ะ 4-5 ถุง เก็บไว้กิน <laughs> กินคนเดียว สมัยนี้อะไรก็แพง แบ่งใครไม่ได้ เสียเวลาทำอีก แก่แล้ว เราเป็นคนป่วย เป็นผู้ป่วย ให้เข้าไปกลัวเขาเอาไปทิ้ง <laughs> กลัวเขาไม่กินแล้วเอาไปทิ้ง <laughs> เรียบร้อยค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวก่อน ดูนางเอกของช่องก่อน นี่ค่ะ นางเอกของช่อง <laughs> ได้ไปหลายอย่างละ ซักผ้าสองถังละ ผ้าห่มตอนนี้ใส่เสื้อผ้า ทำอะไรนะ ทำแกงอ่อม กินข้าวไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวก็ได้เวลา ทางโน้นค่ะ <laughs> โอเคนะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ